ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีอาจารย์นกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้ผมเอาเพนียด เถนกวดลานมาให้ชมกันอีกหนึ่งใบนะครับราคาจะอยู่ที่ 1,700 บาทรวมส่งนะครับนะอันนี้อกก็จะเป็นอกไม้ประดู่นะครับเป็นอกไม้ประดู่แต่ทำสีเก่านะครับเพื่ออนุรักษ์ความเป็น เขาเรียกว่าอะไรงานแบบโบราณประมาณนั้นนะครับนะตรงที่นกต่อเกาะนะครับก็จะแกะลายกนกลายไทยนะครับผมนะ ก็จะแกะลายกนกลายไทยตรงท้ายนะครับนะก็แกะลายกนกลายไทยคล้ายๆลักษณะเหมือนกับหางเรือนะครับสามารถจับแบบนี้ได้เลยนะครับนะ งานใบนี้นะครับจะไม่ได้แกะเป็นลายกนกแบบ ที่เคยแกะนะครับนะก็จะแกะเป็นลายกนกตรงนี้นะครับเพราะว่าเจ้าของเขาไม่อยากได้เป็นลายกนกเขากลัวหักนะครับนะจริงๆก็ไม่หักเนาะแต่ก็บางครั้งใช้นานๆไปเราบางทีเราอาจ เผลอเลอไม่ได้ทันได้ระวังก็อาจจะมีโดนกระแทกอะไรหักบ้างตรงนั้นนะครับนะส่วนประตูเป็นประตูข้างนะครับแล้วก็จะมีที่รัดกิ่งไม้ให้ข้างละ3อันนะครับผมนะ อันนี้จะเป็น ตรงปลายชานนะครับก็จะแกะลายกนกลายไทยเหมือนกันนะครับนะแกะเหมือนกับหางเรือนะครับนะก็จะเป็นระบบสลักนะครับนะจะไม่ได้ใช้ทำเหมือนกับระบบตัว S หรืออะไรนะส่วนใหญ่ของผมจะเป็นงานระบบสลักกับ อย่างเดียวเนาะไม่ว่าจะเป็นระบบใหญ่หรือระบบคอนบนอะไรก็ช่างนะฮะจะเป็นระบบสลักมันจะทำงานได้เร็วแล้วก็ไวนะครับนะแล้วก็ระบบของเขามันจะตอบสนองต่อการ ทำงานดีกว่านะครับนะส่วนข่ายนะครับเป็นสายลีดสายเบ็ดสาย นั่นนะครับเขาจะเล็กนะครับเล็กแล้วก็บางนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นเถนตีเข้านะครับนะเป็นเถนตีเข้าแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะทำตีออกนะครับตีเข้าจะไม่ค่อยได้ทำนะครับนะส่วนคอนเป็นคอนไม้กาฝากนะครับเป็นไม้กาฝากไม้มงคลนะบางคนก็ถามบางท่านก็ถามว่าข่ายจะติดคอนไหมไม่ติดนะครับนะต่อให้มีกิ่งก้านอยู่ตรงนี้ก็ไม่ติดนะครับเพราะว่าการทำของผมมันจะไม่เหมือนกับ ทั้งช่างอื่นนะครับช่างอื่นนี่คืออาจจะใช้ข่ายรูดตามคอนมาของผมจะไม่ใช้ข่ายรูดจะใช้ข่ายคุมคอนนะครับฉะนั้นคอนนะต่อให้มีกิ่งก้านขนาดไหนก็จะไม่ติดแต่มันจะติดตอนที่เราขึ้นแค่นั้นเองนะเวลาขึ้นเราก็ต้องคอยระวังนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะ อันนี้น้ำหนักเบานะเวลาขึ้นนะครับจะติดนะทีนี้เราก็ต้องคอยระวังนะปลดเอาเนาะ ผมจะขึ้นให้ดูเนาะ นะครับ คู่นะครับนะ ติดเลย เดี๋ยวสักครู่นะครับขออนุญาต ต่อนะครับพอดีเมื่อกี้ผมลืมใส่ <laughs> ระบบนะครับ <laughs> ต้องขออภัย ทีนี้เวลาขึ้นนะครับแล้วก็ขึ้นเหมือนกับปกตินะครับนะพอขึ้นปุ๊บก็เอาสลักค่อมเลยนะครับนะพอคร่อมปุ๊บเราก็แตะคอนลงแล้วก็ปล่อยแค่นี้เองนะฮะระบบกลไกนะครับผมทีนี้เราก็ลูดข่ายเข้ามาไว้ตรงปลายชานเนาะ ปกติเราจะรูดมาไว้ได้ <laughs> ตรงด้านในเนาะทีนี้ทรงระบบนี้ก็จะรูดข่ายมาไว้ด้านในแต่ตรงปลายชานนะครับนะปลายชานแล้วก็แซมกิ่งไม้จ้ะนะส่วนปลายชานกิ่งไม้แล้วก็แซมออกเหมือนเดิมนะครับนะ ลมพัดลมโยกไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเขาจะมี สปริงดันอยู่เนาะทีนี้เวลาที่นกต่อเกาะนกป่านะนกป่าเกาะนะครับเดี๋ยวขอ แบบนี้แล้วกันเนาะแล้วว่าข่ายติดหรือไม่ติดเนาะเดี๋ยวผมขอตะแคงข้าง เนาะ นะครับ น่าจะชัดอยู่เนาะ นะฮะถ้าเกิดเป็นนกป่าเกาะนะครับนะสมมุติผมจะเอามือดึงคอนนะครับ ข่ายจะไม่ติดนะครับนะเห็นไหมครับซึ่งข่ายจะไม่ติดเลย นะแล้วเพราะว่า ส่วนใหญ่ของผมจะทำเป็น ข่ายคุมคอนจะไม่ใช่ทำข่ายรูดคอนนะฮะมัน ก็เลยไม่ติดนะฮะเลยไม่ติดคอนนะครับเพราะว่าคอนก็เป็นไม้สแก เป็นไม้กระฝากนะครับนะตะปุ่มตะป่ำเขาจะเยอะนะครับนะ ปกติข่ายเขาจะติดเนาะอันนี้เราทำเป็นระบบนี้คือข่ายจะไม่ติดคอนนะครับนะ ก็ มีหลายท่านเนาะที่ ดูแล้วดูคลิปแล้วเอาไปทำนะฮะก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรประสบผลสำเร็จก็คือข่ายไม่ติดคอนไม่ติดคอนอย่างที่ผมพูดจริงๆนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระบบข่ายลูดตามคอนมาเนี่ยคือข่ายเขาจะติดนะครับเหมือนกับพวกเสือเห็นไหมครับเวลาตบปุ๊บข่ายไม่ลูดนะครับบางทีนกก็หลุดกระเด็นออกไปนะครับแต่ถ้าเป็นระบบนี้คือข่ายเขาจะ ไม่ลูดคอนนะครับเขาจะคุมคอนมาเลยนะครับนะ แต่ก็ใช้ได้เฉพาะพวกเถนนะครับพวกเถนพวก คอนกลางเท่านั้นนะถ้าเป็นคอนบนเนี่ย เราจะต้องเก็บรายละเอียดตรงของคอนให้ดีไม่งั้นข่ายเขาจะติดนะครับเพราะว่าคอนบนจะเป็นลักษณะเหมือนกับการลูดคอนลงมานะครับนะอันนี้ข่ายนะครับนะข่ายเราก็ต้องทำให้หย่อนนะครับถ้าตึงมันจะลักษณะเหมือนกับไม้แบตนะครับเวลาที่ไปโดนนกปุ๊บนกจะกระเด็นออกจาก เพนียดลงไปเลยนะครับนะฉะนั้นเราต้องทำให้มันหย่อนนะครับนะ แล้วการวางตำแหน่งคอนนะครับนะการวางตำแหน่งคอนต้องให้ต่ำ กว่าเขาเรียกว่าอะไรอยู่ใน1/3ของคันฟาดความยาวของคันฟาดนะครับเราอย่าไปเอา1/2นะครับคือครึ่งต่อครึ่งเลยเนี่ยโอกาสที่จะกระเด็นมีเยอะนะครับนะฉะนั้นต้องแบ่งคันฟาดความยาวของคันฟาดให้เป็น3ส่วนนะครับ3ส่วนเราคอนเอา1ส่วนนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น2ส่วนนะซึ่งจะเห็นได้ว่าจากมือผมมาหาคอนเห็นไหมครับจะมีพื้นที่มากกว่าคอนมาหาตัวอกเพนียดนะครับฉะนั้น เราต้องแบ่ง1ใน3นะครับเราอย่าไปแบ่ง2นะครับนะถ้าแบ่ง2คือตบนกกระเด็นนะครับนะ ก็เอาความรู้เทคนิคแล้วก็ประสบการณ์หลายๆอย่างมาแบ่งปันกันนะครับสำหรับคลิปของผมนะครับนะก็ใครที่ อยากได้ความรู้หรืออยากได้เทคนิคในการทำเพนียดก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับเพราะว่าเทคนิคความรู้ต่างๆผมก็จะเอามาถ่ายทอดแบ่งปันกันนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นคันฟาดเหล็กน้ำหนักเบานะครับ สลักก็จะมาอยู่ตรงปลายชานเนาะสลักเขาระบบกลไกเขานะครับไม่ว่าจะเกาะตรงไหนก็ลั่นหมดนะครับนะระบบของผมนะครับเพราะว่าการวางตำแหน่งคอนนะครับเราต้องชั่งน้ำหนักของคอนด้วยนะครับว่าคอนแต่ไม่ใช่ว่าไปชั่งกิโลนะครับคือเราชั่งด้วยน้ำหนักของการ ด้วยมือของเรานะครับเปรียบเทียบกับการเขาเรียกว่านกนะครับนะชั่งน้ำหนักของนกคือตัวนั้นนะนกกับคอนต้องชั่งน้ำหนักตรงนั้นด้วยนะครับนะแต่เราไม่ได้ไปจับนกจับคอนมาชั่งกิโลอะไรไม่ใช่นะคือเรา กะปริมาณของน้ำหนักของคอนว่ามันคอนเราจะต้อง ขนาดนี้มีน้ำหนักประมาณไหนเราจะต้องวางตำแหน่งสปริงแบบไหนถึงจะไม่ลักลั่นนะครับนะเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราตั้งสปริงแข็งเกินไปคอนไม่ลักลั่นก็จริงแต่นกบางทีเกาะไม่ลั่นก็มีนะครับนะฉะนั้นเราต้องวางตำแหน่งหรือ ชั่งน้ำหนักของคอนนะครับ อย่างของผมก็นะขออนุญาตนะครับนะอุ๊ย นะสปริงผม <laughs> โอ้ยเจ็บ สปริงผมจะเอาไว้ตรงนี้นะครับนะ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำหนัก คอนใหญ่มากนะครับนะฉะนั้นเราจะต้องเลื่อนสปริงมาไว้ตรงกลางๆนะครับนะมาไว้ตรงกลางๆเพื่อให้น้ำหนักของรับน้ำหนักของคอนนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือ สปริงตัวนี้ลวดตัวนี้เราจะต้องเส้นใหญ่นิดหนึ่งนะครับนะเราจะไปใช้เส้นเล็กก็ไม่ได้นะครับนะส่วนตรงหน้าชานนะครับก็จะมีเข็มขัดรัดกิ่งไม้ให้นะครับก็ อีกหนึ่งใบนะก็อีกหนึ่งเหลือยังเหลืออีกหนึ่งใบก็วันพรุ่งนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับนะก็จะออกไปส่งให้นะครับผมแล้วก็จะลุย test อีกหนึ่งนะแล้วก็เป็นคอนบนเนาะของคอนบนปุ๊บแล้วก็ทีนี้ก็จะลุยของพี่อะไรนะที่เป็นคอนบนนะครับนะแล้วก็จะลุยของพี่เล็กนะฮะทางพี่เล็กเชียงใหม่นะครับจะเป็นอกเปล่านะครับแล้วก็จะมีของ ทางของพวกพี่กิตนะครับทางสิงห์บุรีนะครับก็จะได้ไล่กันออกไปละนะครับสำหรับงานแกะนะครับนะแล้วก็จะมีของพี่ตีที่นครปฐมนะครับนะที่จะเอาไปที่ ฝรั่งเศสนะครับตรงนั้นก็จะเริ่มทยอยออกมาเพราะว่าชุดนี้ผมอาจจะเน้นเป็นงานแกะซะส่วนใหญ่ละนะครับงานปกติทั่วๆไปก็จะเอามาเสริมเดือนละ 4-5 ใบหรืออาจจะสัก3ใบนะครับแล้วก็จะมีของฝากอีก1ใบต่อเดือนนะครับเดือนนี้ก็จะเป็นของ เดือนนี้น่าจะสัก2ใบนะครับนะก็จะเป็นของอาจารย์นพยศพลนะครับแล้วก็จะมีของน้องแสวงที่ทางลำปางนะครับเดิมทีน้องเขาเป็นคนที่อุบลนะครับพอดีเขามาทำงานอยู่ที่ลำปางนะครับว่าน้องเขาก็จะ ส่งลวดอะไรมาให้ใช้อยู่เรื่อยนะครับก็ถือว่า น้ำใจนะก็ เขามีน้ำใจต่อเราเราก็ต้องมีน้ำใจต่อเขาก็คือเขาเรียกว่า มิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ผมเองก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านแล้วก็กราบสวัสดีอาจารย์นกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ กราบขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ